จ่าเฉยชวนชิม ผ่านไปผ่านมาย่านประชาชื่นยามบ่ายแก่ๆแลถึงยามย่ำค่ำหันซ้ายหันขวาหาอะไรใส่ท้องดีหนอบังเอิญมาเจอร้านอาหารเย็นประจำชาติเขาให้ไม่ใช่พิสดารอื่นใดบะหมี่หมูแดงแบบไทยๆนี่เอง บะหมี่หมูแดงที่จ่าเฉยจะเชิญกันมาชิมวันนี้ชื่อว่าร้านสหชัยบะหมี่ปูหมูแดงตั้งเป็นรถเข็นแผงลอยอยู่ที่หน้าท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตสาขาหมู่บ้านประชานิเวศ1นี่เอง หากท่านมาจากถนนวิภาวดีรังสิตวิ่งขาออกกรุงเทพถึงแยกวัดเสมียนนารีเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆทางซ้ายมือก็จะผ่านตลาดบองมาเช่ผ่านมาได้สักนิดถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปทางเดียวกับสน.ประชาชื่นทันทีที่เลี้ยวขวาซ้ายมือของท่านก็จะเป็นคอนโดมิเนียมด้านล่างคอนโดมิเนียมมีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตตั้งอยู่สหชัยบะหมี่ปูหมูแดงที่ว่าก็ตั้งตระหง่านอยู่หน้าท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง คุณจเรทองดีเจ้าของร้านที่ทำหน้าที่ทั้งลวกเส้นปรุงเส้นพร้อมทั้งเก็บกระตังไม่ค่อยจะมีเวลาคุยกับเราเนื่องจากต้องขมักเขม้นปรุงบะหมี่ชามอร่อยแบบที่เรียกได้ว่าไม่หยุดไม่หย่อน แต่พอจับความได้ว่าบะหมี่อร่อยร้านนี้เพิ่งเปิดได้มาถึงเดือนนี้เองแต่ลูกค้าทั้งขาจรขาประจำเรียกได้ว่าตรึมได้ตลอด ร้านนี้เขามีทั้งบะหมี่ปูหมูแดงและบะหมี่ปูส่วนใครจะสั่งทั้งปูทั้งหมูแดงก็ไม่ว่ากันโดยร้านเปิดขายกันตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 โมง 3 ทุ่มกว่าๆก็ทำท่าจะปิดร้านกันแล้วเพราะของหมดตู้เนื่องจากขายดิบขายดี ส่วนวันหยุดของร้านร้านนี้เขามาแปลกเขาบอกว่าเขาหยุดเฉพาะวันหวยออกไม่รู้ว่าไอเฮียจเลเจ้าของร้านแกจะหยุดพักผ่อนหรือหยุดไปแทงหวยก็มิทราบได้สนใจสอบถามเคล็ดลับความอร่อยของบะหมี่เจ้านี้ก็โทรไปคุยกับคุณจเลเจ้าของร้านได้ที่ 0894802544 อ้อสำหรับที่จอดรถหากท่านที่จะขับรถรามาเองไม่ต้องเป็นห่วง เพราะพื้นที่อยู่ในส่วนของชุมชนหมู่บ้านประชานิเวศ1จอดรถริมถนนได้ตลอดทางอย่างปลอดภัยขอรับ